15 วันที่แล้วเพจเจอกับภาวะตอฟ้าขนหรือว่าตอบลูขนของเพจเน่านะครับ
We're gonna keep it
ตอฟ้าขนหรือตอบลูขนก็เป็นกลุ่มตอบลูชนิดหนึ่งเนาะดอกจะสีขาวนะครับ แต่ว่าต้นนี้ที่เน่าน่าจะเป็นเพราะว่าหินมันไปบาดตรงลำต้นนะครับ เพจก็เลยปาดซะเลยนะครับ แล้วก็กราฟใหม่ด้วยตอสามเหลี่ยมนะครับ มาลุ้นดูว่าจะรอดไหมนะครับ จริงๆแล้วควรกราฟเร็วกว่านี้เนาะแต่เพจมัวแต่ทำโน่นทำนี่ก็เลยเพราะว่ารอดูว่ามันจะเน่าแค่ไหน สรุปเหลือแค่ยอดครับ ก็เลยลองปาดดู แล้วก็กราฟดู แล้วก็ใช้ปูนแดงทารอบๆนะครับ ผ่านมา 15 วันแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 2 มกราคม 2565 เขาก็ยังดูเขียวอยู่นะครับ เดี๋ยวเพจจะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ สมัยก่อนตอฟ้าขนที่ F มาก็เกือบ 300เนาะต่อตอ ถ้ารอดก็ถือว่าโชคดีนะครับ นี้ผ่านมา 15 วัน ถ้าครบ 1 เดือนเดี๋ยวเพจมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งฝากติดตามกันด้วยนะครับ
Like having you.